ไปแล้ว
เขาไปแล้วชุดไฟโฟชุดไฟ
โอ้ไม่ได้ปั่นเครื่องเลยว่าแต่ฟัก
โอ้ เก่งมาก
โอเคโอเคโอเค ฮิวไหมฮิวไหม
เขาโหดเกินไปเขาโหดเกินไป
ฮิวไหม โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผมนะวันนี้ก็จะมาสอนจุ๊กในด่านหลุมหายใจไม่ออกนะครับผมก็เป็นทีมตัวแข่งนะครับผม
หายใจ
นะ
หายใจไม่ออก
ที่ตกรอบสองนะครับผมนะ
เออ เออ โอ้โหโอ้แล้ววันนี้เรามาจูน
<laughs> อู้ The Nurse
The Nurse นะครับ
วันนี้เราจะมาจุ๊ก The Nurse เราเกิดพร้อมกัน4คนเลยอะแต่ลุงบิวไม่อยู่
โอ้แต่ลุงบินไม่อยู่อะลุงบินพอเกน ครับ
Hello sir
มา แล้วครับลุงบินมาแล้ว
Hello sir Hello sir Coming
เฮ้ยโฟโมบาย BNK แบบคิดว่าไงวะ
What
เฮ้ยเขาอยู่ตรงมันเล็กเขาอยู่ตรงมันเล็ก เขาอยู่ตรงมันเล็กเขาไปแล้วชุดไฟโฟชุดไฟ
ไปแล้ว แฮกหรือเปล่า
สเนปแน่นอนสเน
สเนปหรือเปล่า
ปเปล่า เออสเนปหรือเปล่า
ไล่ลุงบิวแล้วไล่ลุงบิวแล้วเราเข้าไปปั่นเครื่อง มีกล่องด้วยกล่องหนึ่ง
ไม่ชุดไฟเหรอเนื้อชุดไฟเหรอ
ก็วิธีการจุก The Nurse ก็
ว่าไงอะ
ไม่ยากฮะ ก็ผมนะจะสอน <laughs> ไม่ต้องเจอเขาฮะเวลาเจอเล่น The Nurse เล่นสายเนียน The Nurse หาไม่เจอหรอก
ใช่ครับ โอ้โห
อุ้ยเข้มนะเนี่ยเข้มนะเนี่ยพูดเป็นเล่นไป
ไม่ได้มานะไฟฉายม่วงกู
ยังไม่ถึง อ้าวคุณเอาไฟฉายม่วงมาเหรอ
ใช่ครับ
ผมเอามาเป็นไฟฉายเหลือง add-on เหลือง
ฉายม่วงครับ add-on ม่วง add-on เขียวครับ
แลกวะ
เอามาครับ
<laughs> trading ไงไม่คุ้มตรงไหนอะ สีเหลืองนี่มันเหมือนคล้ายๆสีทองนะแบบ
โอ้โหแล้วโหด
super rare เฮ้ยล้มสองเลยเหรอ
โหดเกินโหดเกิน
เขามาแน่วะ
เขาจะตีเราล้มสี่เหรอ
เขาไม่อุ้มด้วยเขาตีล้มสี่แน่ เขาบิงหาแถวนู้นอยู่เหรอ เฮ้ยเขามาเขามองมาเขามองมา
ใช่ครับ เฮ้ยสเนปโอ้สเนปปะเนี่ยใช่ชุดไฟเต็มตัวด้วย เฮ้ยเขาเห็นโอ้โห
แล้วจะดึงยังไงวะ อยู่กับคุณใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
กลับยังกลับยัง
เอ้าแดดผิดอีก
เพื่อนลุงบินเลย เรามาช่วยแล้วจะไม่เฟสสองฮึบ เอาลงมา เดี๋ยวเพิ่งสักครู่นึง
โอ้โหเก่งมาก
โอเคโอเคโอเค หิวไหมหิวไหม
เขาโหดเกินไปเขาโหดเกินไป
หิวไหมหิวไหมหิวไหมสองคนหิวไหม
บินกลับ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 
เขากลับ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 มาใจเย็นนะเขากลับมาใจเย็นนะ ผมโดดล่อให้ผมโดดล่อโอ้โหลุงบินโดน ลุงบิน เราดูไฟเขาก่อน ปอน กดดีครบเสร็จยัง โอ้ไม่ได้ปั่นเครื่องเลยว่าแต่ฟัก
โอ้โหโหดเกินไปโหดเกินไป
เข้มปัดปัดเข้มปัดปัด
เอาเฮ้ย
โทษทีโทษทีเล่นปังยาก
โอ้โห เฮ้ยให้ผมหายใจก่อนครับคุณเนิร์ดคุณเนิร์ด
สเนปหรือเปล่าสเนปหรือเปล่า
อันนี้เป็นป่าครับชุดไฟขนาดนี้
ไม่หรอก ไม่น่าใช่น่าจะเป็นไอพอด โหโดนห้องวีเลยเหรอ อยู่ปะ
ใช่ ใช่ แต่ไม่เก็บวันนี้คีโม
โดนห้องวีเลยเหรอวะปอเขากำลังมาทางเรานะ เขาไล่ลุงบินอยู่ ลุงบินจะล้มภายใน3
เออ
2 1
ไอ้เหี้ยพอดีเป๊ะเลยนะสัน ไม่นะไม่นะเขาเห็นไหม
มาเขาเห็นเขาเห็นนะ
เออเขายังไม่เห็นเขายังไม่เห็นเขายังไม่เห็นไอ้เจ้ามันรู้ได้ไงตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว โอ้ชิต
เหี้ยตกใจจริงตกใจจริงสัน โอ้โหถ้างั้น โป้งโป้งจะตาย
โอ้ตาย
ชิบหายล้มสี่ล้มสี่ตายหากันหมด
กูกดไดฮาร์ดพุ่งเข้าหน้าเขาอะ
โอ้
เรียบร้อยเรียบร้อยล้มสี่
โอ้โห กูขอละจีเข้าไปที่ตานั่นไหนไฟฉายม่วง
ไม่ได้ใช้แล้วไฟฉาย
โอ้โห
เรียบแล้ว
โอ้โหเรียบร้อย
ลุงบิวมีลุกเองไหม
ไฟฉายม่วง
ลุงบิวมีลุกเองไหมฮัลโหล อะไรวะเข้มจัดอะเก็บสี่เลยอะ น้องไปโป่งโป้ง
คุณจะสู้ยังไงครับเนี่ย คุณจะสู้ไงครับเนี่ยไฟฉายม่วงยังไม่ได้ใช้เลยครับไฟฉาย
น้องไปโป่งโป้ง ฮัลโหล โอ้โดนห้องวีหมดเลยเหรอ เขามาทางผมว่ะ เขามาทางผมว่ะเขาเอาผมไปเอาเขาอุ้มลุงบินละ แล้วมัน
ตายครับตาย
ผมคานมอบลงห้องวีเลย ไม่อย่าอุ้มผมอย่าอุ้มผมผมขอคานลงห้องวีไม่เอา
ไฟฉายม่วงครับขอพลัง
ไม่ เอาผมไปลงห้องวีเอาผมไปลงห้องวี ใช่ใช่ใช่เอาผมไปลงห้องวีไม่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 เอาเสานี้โอ้
ร้อยไฟฉายม่วงยังไฟฉายม่วง ไฟฉายม่วงยังไม่ได้ใช้โฟดิ้นด้วยพลัง
ได้ได้พลัง4% พลัง4% พลัง4% โอ้ไม่น่าจะไม่รอด
อะไรกันครับเนี่ยเซตไฟนะครับ
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
Hello
โอ้ลมสี่นะครับโหดเกิน
Hello ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับการจุก
ไม่โฟ
The Nurse
โฟ
ว่า
สเนป
จริงจัง
สเนปสเนปโฟสเนป
ว่า wait what wait what
อืม
Holy fuck Snap TV oh my goodness โอ้โห
โอ้โหสเนปสเนป
โหดเกิน
โอ้โห
โหดเกิน ผมนี่เป็นโปรไฟล์เลยฮะ